รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเปิดฟ้าค่ะอยู่กับแหวนพลอยชัชยาภูมิรินทร์นะคะกับเรื่องราวข่าวสารศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและข่าวท่องเที่ยวรวมไปถึงข่าวสารจากทางภาครัฐค่ะทั่วประเทศนะคะที่นำมาฝากให้กับคุณผู้ชมนั่นเองค่ะวันนี้ค่ะมีข่าวสารมากมายรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะเดี๋ยวเราไปชมข่าวแรกกันเลยค่ะ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแถลงข่าวประเมินชุดตรวจโควิด สิบเก้า แบบ Rapid Test คำนึงถึงความปลอดภัยประสิทธิภาพเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนไม่เอื้อประโยชน์ผู้ใดโดยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ไพศาลด่านคุ้มเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเป็นประธานในการแถลงข่าวพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า และความต้องการที่จะใช้ชุดตรวจ Rapid Test ซึ่งในการปฏิบัติจะต้องทำด้วยความระมัดระวังต้องดำเนินการโดยบุคลากรทางการแพทย์และแปลผลร่วมกับธรรมชาติการดำเนินโรคกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาจึงร่วมกันประเมินชุดทดสอบเพื่อให้ได้ชุดทดสอบที่มีประสิทธิภาพและสามารถใช้งานได้อย่างถูกต้องเมื่อนำมาใช้ในประเทศไทย
ขบวนการทั้งของอย.กับกรมวิทย์เนี่ยเราเหมือนกับถ่วงดุลตรวจสอบซึ่งกันและกันนะครับมันก็เป็นขบวนการสร้างความโปร่งใสอันที่หนึ่งนะกรมวิทย์ก็จะดูเรื่องคุณภาพของตัวผลิตภัณฑ์ที่บริษัทมายื่นขออย.ก็จะดูในเรื่องที่เรียกว่า Certificate of Pre-Sale ใบอนุญาตต่างๆมันจะต้องมีครบทั้งสองส่วนจึงจะสามารถขออนุญาตจากอย.ได้จากนั้นเนี่ยถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมว่าผลิตภัณฑ์นั้นไม่ได้มาตรฐานอย.เขาก็มีกฎหมายก็คือพรบเครื่องมือแพทย์เขาจะสามารถเรียกเจ้าของผลิตภัณฑ์นั้นมาชี้แจงหรือเอาผลิตภัณฑ์นั้นมาตรวจสอบซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เกิดความปลอดภัยก็จะเห็นว่ากระบวนการที่เราทำงานร่วมกันเนี่ยจะเกิดความโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบซึ่งกันและกันได้ก็คงยืนยันนะครับ Rapid Test ไม่สามารถนำมาทดแทน อาร์ ที พี ซี อาร์ ได้ อาร์ ที พี ซี อาร์ นี่ยังเป็นวิธีการตรวจมาตรฐานและก็องค์การอนามัยโลกแนะนำให้ใช้อยู่รวมทั้งประเทศที่ควบคุมโรคได้ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้สิงคโปร์ที่เราเคยยกตัวอย่างกันเขาก็ตรวจวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ทั้งนั้นและปัจจุบันนี้เนื่องจากเราขยายแลบตรวจค่อนข้างเยอะค่าตรวจเราเห็นว่าตอนนี้มีแต่ลดลงเรื่อยๆมันก็จะถูกลงเรื่อยๆแล้วประสิทธิภาพการตรวจก็จะไวขึ้นเรื่อยๆเพราะตอนนี้เราก็ใช้ระบบการ register ในออนไลน์ไม่น่าเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จะรายงานผลได้อันนี้เป็นสิ่งที่น่าจะเกิดประโยชน์ในช่วงต่อไปครับผม
สำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้องค์การมหาชนสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือ โอ เค เอ็ม ดี ประกาศผลการประกวดปกหนังสือสวยสร้างสรรค์ครั้งที่สองโดยได้จัดโครงการประกวดอย่างต่อเนื่องเป็นครั้งที่สองเพื่อเป็นเวทีแห่งโอกาสให้สำนักพิมพ์ที่มุ่งมั่นเสนอผลงานให้เป็นที่ยอมรับสู่สายตาสาธารณชนได้นำเสนอความคิดสร้างสรรค์เพื่อกระตุ้นให้สังคมได้เห็นคุณค่าแห่งการออกแบบปกหนังสือรวมถึงส่งเสริมและสนับสนุนให้สายอาชีพนักออกแบบปกหนังสือได้ออกแบบผลงานที่มีคุณภาพสวยงามสร้างสรรค์และสอดคล้องกับเนื้อหาซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งแรงจูงใจให้ผู้บริโภคหันมาซื้อหนังสือและอ่านหนังสือมากยิ่งขึ้น
หนังสือคือของขวัญสำหรับนักอ่าน ข้างในจะสวยแล้วข้างนอกก็ต้องสวยด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
มันต้องผ่านการกลั่นกรองการวิเคราะห์อย่างละเอียดมากๆ
สิ่งที่ผมทำเลยไม่ใช่แค่งานออกแบบกราฟิกอย่างเดียว มันคือการทำให้คนอ่านเห็นว่าไม่ใช่แค่หนังสืออย่างเดียวแล้ว มันแทบจะกลายเป็นงานศิลปะชิ้นนึงได้เลย
นักออกแบบก็มีบทบาทในการที่จะช่วยให้คนกับการอ่านกับหนังสือได้เข้ามาใกล้ชิดกันอีกครั้งหนึ่ง
เวลาแพรทำงานอะทุกเล่มที่แพรได้ทำอะค่ะแพรจะมีความสุขถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะเจออุปสรรคแต่เราไม่เคยคาดหวังรางวัล ทำเสร็จออกไปวางขายแค่นี้เป็นสิ่งที่เราคาดหวัง
ครั้งแรกที่ได้ยินว่า โอ เค เอ็ม ดี จัดรู้สึกว่ายินดีแล้วก็สนใจมาก เพราะว่าปกหนังสือเนี่ยเมื่อมันได้รับรางวัล มันแปลว่ามันจะได้รับการพื้นที่ในการมองเห็นเพิ่มมากขึ้น แล้วถึงที่สุดมันทำให้เห็นว่าวงการการออกแบบหนังสือเนี่ยมันน่าสนใจมากขึ้นกว่าแต่ก่อนมากแค่ไหน
ขอบคุณมากๆเลยนะครับเห็นคุณค่าความสำคัญของการออกแบบปกหนังสือข้างในเนี่ยถ้าเกิดดีแล้วแต่ว่าถ้าเกิดปกมันไม่ทำให้คุณค่าของหนังสือเล่มนั้นมันโดดเด่นขึ้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกดีที่การออกแบบของเรามันช่วยทำให้ได้คุณค่าเก่าๆคุณค่าดั้งเดิมของการอ่านกลับมาด้วย
นอกเหนือจากรางวัลที่ได้ครับมันเป็นกำลังใจที่ดีเลยสำหรับคนออกแบบเราอยู่กับมันมาเรารักมันมาถ้าเกิดมีคนมาได้เห็นคุณค่าสิ่งที่เราทำอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นกำลังใจให้แบบคนที่ทำงานได้ทำงานต่อ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ไปทั่วโลกเกิดผลกระทบมากมายที่หลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนที่ร่วมมือร่วมใจที่จะฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปให้ได้พร้อมกันนี้กลุ่มช่วยกันนำโดยนายสมโพธิอาหุไนยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือ อี เอ และกลุ่มพันธมิตรร่วมเปิดแถลงข่าวรวมพลังคนไทยฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า และเปิดตัวแอปพลิเคชันหมอชนะแอปพลิเคชันที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการคัดกรองและรักษาแสดงพิกัดจุดเสี่ยงโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยแอปพลิเคชันหมอชนะเป็นเครื่องมือที่จะสามารถนำมาใช้ร่วมกับมาตรการรักษาระยะห่างทางสังคมได้เป็นอย่างดีจึงยืนยันที่จะให้ข้าราชการโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะมาใช้พร้อมกับส่งเสริมให้ภาคเอกชนสถานประกอบการโดยเฉพาะอย่างยิ่งนิคมอุตสาหกรรมที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนำแอปพลิเคชันหมอชนะมาใช้และการรักษาสุขภาพการล้างมือให้สะอาดการสวมใส่หน้ากากหลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยงและจะผลักดันให้จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นจังหวัดนำร่องในการบรรลุเป้าหมายนำไปสู่การขยายผลไปจังหวัดอื่นๆต่อไปพร้อมกันนี้กลุ่มช่วยกันได้มอบเครื่องกรองอากาศกำจัดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้แก่จังหวัดฉะเชิงเทราโดยนายสรายุทธแก้วกุลปรีชารองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นผู้รับมอบ
จริงอย่างที่กี้ผมได้มีการแถลงข่าวนะครับคือทางผมเองเนี่ยได้เริ่มทำโครงการหลายๆโครงการสำหรับเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยมาเป็นเวลาเกือบสองเดือนแล้วนะครับตั้งแต่เดือนมีนาซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยเราก็มีโครงการออกมาเรื่อยๆหนึ่งในนั้นก็คือโครงการที่เราตั้งกลุ่มช่วยกันกันขึ้นมานะครับเพื่อจะเห็นภาพใหญ่ในนั้นเองเนี่ยก็จะมีโครงการหลายๆตัวนะครับที่หลักๆเลยก็คือไปช่วยเสริมศักยภาพให้กับคณะแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์หรือสถานพยาบาลเรามีการบริจาคอย่างวันนี้เนี่ยเรามีการบริจาคเครื่องกรองอากาศที่สามารถฆ่าไวรัสได้เพื่อที่จะทำให้สถานพยาบาลสถาบันสาธารณสุขต่างๆเนี่ยมีความปลอดภัยที่แพทย์ที่เข้าไปปฏิบัติการแล้วก็คนไข้ที่เข้าไปเนี่ยไม่ต้องติดเชื้อออกมาจากสถานพยาบาลต่างๆอันที่สองที่เราทำเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการให้ข้อมูลนะครับเราคิดว่าถ้าเราทำให้ประชาชนเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องโควิดมากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้อัตราการติดเชื้อเนี่ยอยู่ในขอบเขตที่จำกัดตรงนี้เองเนี่ยเราก็จะทำเรื่องประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆอีกอันหนึ่งที่เราได้ develop นะฮะเราได้มีการพัฒนามาตลอดก็คือตัวโปรแกรมหมอชนะตัวนี้นะครับคือวันนี้เนี่ยผมคิดว่าสังคมไทยเนี่ยเราไม่ต้องเดาแล้วนะฮะว่าวันนี้เนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่มีสาธารณสุขที่เป็นเลิศซึ่งต่างประเทศเองเนี่ยก็ให้ความยกย่องเราตัวเลขการติดเชื้อก็ลดลงแต่ปัญหาต่อมาที่เรากำลังจะเจอก็คือเราจะเปิดเมืองยังไงให้เศรษฐกิจและสังคมของเราไปได้โปรแกรมหมอชนะจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์นะฮะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถจะออกมาใช้ชีวิตประจำวันได้ทำให้เรารู้ความเสี่ยงของเราเราจะไม่ทำให้คนที่เรารักติดเชื้อไปกับเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทำให้การติดเชื้อเนี่ยอยู่ในวงที่จำกัดเราสามารถที่จะรู้ได้ว่าคนที่ติดเชื้อจริงๆอยู่ที่ไหนไม่ใช่หว่านแหไปแล้วทีนี้ปิดทีเราปิดทั้งเมืองคนก็เดือดร้อนกันเยอะนะฮะงั้นเราใช้เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาทำให้ข้อมูลพวกนี้มัน real time ขึ้น
เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่ทางภาครัฐนะคะล้วนแต่ทำเพื่อประชาชนและประเทศชาตินั่นเองค่ะรายการของเรานะคะก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะคะที่ทำให้ประชาชนและคุณผู้ชมได้รับรู้เท่านั้นเองค่ะช่วงนี้ค่ะมีข่าวจากวัดหัวถนนมาฝากคุณผู้ชมค่ะเกี่ยวกับการสร้างศาลาปฏิบัติธรรมทรงไทยนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีส่งเสริมพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
วัดหัวถนน ตำบลหัวถนน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี วัดเก่าแก่สร้างมาแล้วหลายร้อยปี เส้นทางสายประวัติศาสตร์ เส้นทางเดินทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เส้นทางสายศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งชุมชนหัวถนน เป็นชุมชนลาวที่ถูกต้อนมาเป็นเชลยศึกเมื่อครั้งในอดีต หลวงพ่อติ้ว พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกอัญเชิญมาจากประเทศลาวเมื่อสองร้อยกว่าปีองค์หลวงพ่อติ้วยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชนชาวลาวจากอดีตจนถึงปัจจุบันที่มีสาธุชนทั่วประเทศได้เดินทางไปกราบไหว้ขอพรกันอย่างเนืองแน่น พระประหลัดจรวดมหาปุญโญเจ้าอาวาสวัดหัวถนนท่านเป็นพระนักพัฒนาพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบโครงการต่างๆที่พระประหลัดจรวดมหาปุญโญท่านคิดล้วนทำเพื่อสังคมทำเพื่อชุมชนโครงการต่างๆจึงเกิดขึ้นมากมายโครงการซื้อที่ดินเพื่อสร้างโรงพยาบาลซึ่งขณะนี้รอแบบเพื่อดำเนินการก่อสร้างและอีกหลายๆโครงการที่ทำเพื่อชุมชนทำเพื่อสังคมจากสถานการณ์การระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า เกิดวิกฤตมากมายไปทั่วโลกหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนประชาชนต่างตระหนักถึงภัยร้ายจากไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นอย่างมากจึงทำให้หลายหน่วยงานร่วมด้วยช่วยกันที่จะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ช่วงนี้เราจะไปฟังข้อคิดดีๆจากพระประหลัดจรวดมหาปุญโญเจ้าคณะตำบลสะสี่เหลี่ยมเจ้าอาวาสวัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
เจริญพรสาธุชนทั้งหลาย เราก็วิตก บางครั้ง บางสถานที่ ถึงกับตระหนก ตื่นผวาอยู่ นะเรื่องของโควิด สิบเก้า หรือโควิดโคโรนาไวรัส สิบเก้า ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ ในสถานการณ์อย่างนี้ ประชาชนที่จะ ผ่านวิกฤตตรงนี้ ต้องมีสติอย่างเดียว ต้องมีสติ แล้วก็ปฏิบัติ ตามสาธารณสุขกำหนด เป็นมาตรการในการเฝ้าระวังป้องกัน เช่นที่ทำอยู่ ปัจจุบันเนี้ย งั้นถือประเทศไทยเนี่ยถือว่า ต้านไวรัสโควิดเนี่ยได้ดี แม้จะไม่ถูกใจ คณะบุคคลกลุ่มบุคคลอีกหลายๆกลุ่มก็ตาม แต่ก็ยังถือว่ารัฐบาลจับจุดถูกในบั้นปลายในกลางๆแล้วก็ถึงบั้นปลายปัจจุบันนี้ ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยลดน้อยถอยลง ตอนปัจจุบันเนี่ยที่ออกเทปนี้เหลือจำนวนหลักหลักหน่วยเองไม่ถึงสิบ ก็ยังดีกว่าประเทศใหญ่ๆหลายๆประเทศดังนั้นก็ขอให้ประชาชนทั้งหลายเนี่ยอย่าประมาทมีสติแล้วก็อย่าประมาท และอีกอย่างนึงก็ไม่อยากจะให้ไปท้าทาย พระราชกำหนดฉุกเฉิน เพื่อที่ควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ย แล้วของเราก็จะผ่านไปได้ด้วยดีด้วยความมีสติด้วยความสามัคคีของประชาชนในในประเทศเรา ดังที่พูดอยู่บ่อยๆว่าประเทศอื่นจะมาช่วยเราไม่ได้ เพราะแต่ละประเทศเนี่ยก็แย่แย่พอๆกัน ธรรมชาติของมนุษย์เรานี่มันมีอยู่อย่างหนึ่งสาธุชนทั้งหลาย คือบางครั้งเนี่ยอยากจะให้คนอื่นเป็นคนดี แต่บางครั้งบางโอกาสเนี่ยคนอื่นทำดีแล้วก็จะชอบขัดขวาง เข้าทำนองว่าอยากเห็นคนอื่นเขาทำดีแต่ถ้าดีแล้วเด่นเกินตัวเองแล้วก็จะอยู่ไม่ได้ มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลแล้ว จึงไม่ใช่เรื่องแปลก จะผ่านวิกฤตอย่างนี้ได้ต้องสติ อย่าประมาทสามัคคีเชื่อฟังมีมาตรการ ดูแลตัวเองดีกว่าให้คนอื่นดูแลเมื่อวาน ก็แจกถุงยางชีพ ของแห้ง เป็นเครื่องยางชีพเบื้องต้น ร่วมกับคณะที่เขาตั้งขึ้นมา จะออมวันละบาทเพื่อนช่วยเพื่อนอะไรที่ตั้ง แล้วก็อาตมาก็เป็นที่ปรึกษาเป็นกรรมการเป็นที่ปรึกษา ก็เพิ่งมอบไปเมื่อวานทั่วทั้งตำบล ในสมาชิกที่เป็นสมาชิกออมที่ประสบปัญหาโควิด ลูกหลานตกงานว่างงานถูกให้พักงานก็ได้ตรงนี้บรรเทา อีกส่วนหนึ่ง นี่ก็ช่วยกันตลอดในสิ่งต่างๆ และโดยเฉพาะคณะสงฆ์และวัดต่างๆในจังหวัดชลบุรีนี่แจกถุงยังชีพแล้วก็อาหารประจำวันทุกวัน ในสถานะที่มันเป็น ที่ที่ประชาชนขัดสน แต่ในตำบลหัวถนนของอาตมาอยู่เนี่ยไม่ถึงขนาดนั้น เพราะว่ามีหน่วยงานต่างๆช่วยดูแลสอดส่อง โดยเฉพาะกลุ่มอาสาสมัครหมู่บ้านหรืออสม แล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพไอ้สุขภาพตำบลหัวถนน ทำงานเข้มแข็งมากตลอดตั้งแต่เริ่ม ออกพระราชกำหนดฉุกเฉินนี่กลุ่มที่ทำงานหนักก็คืออสม และก็เจ้าหน้าที่ เกี่ยวกับการแพทย์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวถนนนี่ทำงานหนักมาตลอด จึงขออนุโมทนาเนี่ยในกุศล อันเนี้ยของอสมและก็โรงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวถนนเข้ามาดูแล แล้วก็ประชาชนของหัวถนนนี่ก็น่าชมเชย คือปฏิบัติตาม แม้แต่วัดก็ปฏิบัติตามปีนี้การจัดงานประจำปีก็งด เพื่อให้เกิดความสบายใจ เพื่อให้ไม่ขัดกับพรกการชุมนุมเกินห้าสิบคนขึ้นไปเจริญพรเราร่วมมือแบบนี้หลักธรรมที่จะทำให้ผ่านวิกฤตอันนี้ ก็คือดังก็อันเนี้ยแหละพุทธเจ้าบอกว่าใครมีสติก็คือเท่ากับปฏิบัติธรรมตลอดเวลา อาตมายกให้มาให้ฟังอยู่ตลอดเวลาแทบจะเป็น พุทธศาสนสุภาษิตประจำอาตมาว่าสติเตสังนิวาเรนัง การมีสติอยู่ตลอดเวลาป้องกันเหตุชั่วร้ายได้ อย่าไปปะวิ ตกเกินเหตุเกินไปต้องตั้งสติ เมื่อตั้งสติแล้วใคร่ครวญให้ดี อาตมาจะพูดอยู่อีกประโยคหนึ่งบ่อยๆว่าเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลมีเดียโซเชียลที่เข้ามาข่าวสารเข้ามาทางโทรศัพท์ ที่ดูเหมือนทันสมัย แต่อาตมาจะพูดอยู่ประโยคหนึ่งว่า ฟังหูไว้หูดูตาไว้ตา หมายความว่าอย่าไปเชื่ออะไรในสิ่งเหล่านั้นที่เราเห็นเราได้ยินเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องระมัดระวังการระมัดระวังระแวดระวังเป็นเหตุให้เราไม่เสียหาย จากสถานการณ์โควิดได้ นี่คือคือสิ่งที่ว่าเราจะผ่านได้ต้องมีสติอย่างเดียวโยม สติแล้วก็อย่าประมาท แล้วก็เคารพในวินัยของตัวเองวินัยคือกติกาของสังคมเช่นกระทรวงสาธารณสุขให้กำหนดว่า มาร่วมกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ แม้กระทั่งการทำบุญเนี่ยก็ไม่ได้ให้ให้ให้เว้นนะ มหาเถรสมาคมส่วนกลาง พระราชกฤษฎีกาเกี่ยวกับศาสนพิธีศาสนธรรมคำสอนเนี่ยให้ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขคือเว้นอย่างน้อยหนึ่งเมตรขึ้นถึงสองเมตร จะทำอะไรก็แล้วแต่ แต่วัดนี้ก็เลยตัดปัญหาว่าวันวิสาขะที่จะถึงเนี้ยที่ที่จะถึงนี้ ก็งดซะ เพราะเราอาจจะไม่มีใครมาช่วยจัด ระยะห่างให้ให้เรา กำลังของพระไม่พอ ก็เลยประกาศงด นี่เพราะอะไรแต่ในในพระราชกฤษฎีกาฉบับล่าสุดเมื่อวันที่สามพฤษภาเนี่ยให้จัดได้ อยู่ในดุลยพินิจของเจ้าอาวาสและผู้ที่เกี่ยวข้อง เจ้านายผู้ปกครองเช่นเจ้าคณะอำเภอ แต่มันมีปัญหาตรงที่ว่าเราจะหาคนมาช่วยจัด ระยะห่างให้ไม่ได้ เพราะทุกหน่วยงานเนี่ยอ้าวกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ไปอยู่จุดตรวจคัดกรอง กลางวันก็นอนกลางคืนก็ออกสี่ทุ่มถึงตีสี่อะไรทำนองนี้เราก็จะไม่อยากจะรบกวนมากก็เลยงดซะหนึ่งปีดังนั้นเราเราจะผ่านอย่างนี้ไปได้ และเราจะอยู่อย่างสงบสุขต้องให้พรกับตัวเองดีกว่าไปรับพรกับคนอื่น การให้พรกับตัวเองนะทำดี อันดับแรกคิดดีพูดดีแล้วก็ทำดี ตลอด ไม่ใช่ทำดีพูดดีคิดดี เฉพาะที่ตนเองจะได้ประโยชน์ทำอย่างนี้เรียกว่าเป็นคนเห็นแก่ได้ คนเห็นแก่ได้นี่แย่มากกว่าคนเห็นแก่ตัว ถ้าคนเห็นแก่ตัวเนี่ยมันยังเกลียดชั่ว ไม่อยากจะให้ตัวเองตกนรก แต่คนเห็นแก่ได้ไม่ได้นึกถึงนรกสวรรค์กูได้เป็นดีกูได้เป็นพอคนอื่นช่างหัวปะไร นี่คนเห็นแก่ได้คบไม่ได้อย่างนี้ นะไอ้นะอันนี้ฝากไว้นะ สุดท้ายจริงๆเมื่อเราได้ผ่านวิกฤต โควิด สิบเก้า ไปแล้วเนี่ยอย่าลืมว่าช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า สองเดือนเนี้ย เราปฏิบัติตนเช่นไรอยากจะให้เอาการปฏิบัติตนเช่นนั้นไปปฏิบัติให้เป็นกิจวัตร เป็นวิถีชีวิตประจำวันอีกอย่างหนึ่งคงไม่หนักหนาสาหัส แล้วชีวิตของเราก็จะเป็นปกติแล้วอาจจะมีความสุข ท้ายสุดนี้ก็ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยและความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อเตี้ยว จงปกปักรักษาสาธุชนทุกคนทุกท่านให้มีสุขภาพอนามัยดีห่างไกลโควิด สิบเก้า เจริญพรเจริญธรรม
นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆมากมายนะคะที่แหวนพลอยและทีมงานได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ชมค่ะแต่สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะเวลาได้หมดลงแล้วค่ะกลับมาเจอเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าแหวนพลอยและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ